สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์ม ฮัลโหลอ้าวใครเนี่ยน้องนาเดียนะครับ สมาชิกไปไหนนู่นอยู่ข้างล่างหมดเราอยู่ไหนครับ โอ้เราอยู่นี่แล้วครับโรงเรียนบ้านโคกนะฮะ นี่ซูมก่อนซูมนะฮะ อำเภอกันทรลักษ์นะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อะไรนะครับ
นะ
ใครหลงทาง
นะก็แม่ออฟแม่ออฟ
แม่ออฟพ่อเปาฮะ
<laughs> เออแม่ออฟพ่อเปาหลงทาง
โอ้โหหลงทาง
เออตอนนี้เราก็จอดรอ
อ๋อ
เพื่อนๆก่อน
เอาจอดรอเพื่อนๆนะ
เออ
ครับ
เพราะว่าเขาจะ รอแม่ออฟ
อ๋อรอแม่ออฟเนาะ โอ้โหนะครับแม่ดานี่กลับถึงกับต้อง ใช้ขาแล้วนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคงจะรออีกนานเนาะ
ไม่นานหรอกมั้งเดี๋ยวลุงก็มา
ไม่ถ้ารอแม่ออฟนะ
อ๋อรอแม่ออฟ
ค่ะ ไม่รู้ว่าแม่ออฟจะหาทาง
อ่ะ ฝากอะไรถึงแม่ออฟครับผม
ฝากว่าให้โทรถามใครก็ได้ค่ะ ที่ถามลุงก็ได้เนาะว่าไปทางไหนมาทางไหน
อ๋อ
แต่แม่ดานี้งงไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรเราจะถึงอยู่แล้ว
มืด มืดนะคะแม่ดานี้คิดไม่ออกเลย
อ่ะตอนนี้ยังสว่างอยู่นะ
ไม่พูดถึงว่า ที่เราวนวกไปวนมาน่ะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าไปทางไหนเส้นไหนจำไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ FC จำไม่ได้เลยเนาะ
ต้องรอนะเนี่ยนะครับลุงวางนะฮะ
ต้องรอใครนะ
อยากให้แม่ออฟมาถึงเร็วๆไหม
รอลุง
ครับอยากจะให้มาถึงเร็วๆหน่อย
อยากให้มาถึงพร้อมกัน
จะได้ถึงวัดเร็วๆหน่อย
โอ้ถ้าเกิดมาพร้อมเรานะถ้าไม่แตกขบวนอ่ะได้
นั่นแหละนั่นแหละ
ขนาดเราว่ามาพร้อมขบวนเรายังแตกเลยเรายังพลัดหลงกันเลย
แตกแต่เราก็ เหมือนเรามาก่อนเขาด้วยนะ
อืม
มาโผล่มาเจอกันได้ไงเนี่ย
แตกกันไม่เหมือนกับเราแตกนะเออเราแตกนะเรามาถูกอยู่
ไม่เหมือนกับเรา โอเคมาถูกแล้วให้ลุงพลออกหน้าเนาะ
<laughs> ครับ
นะครับผม
มาถูกเพราะว่าแมงกะบี้เก่งดู
ได้ครับผมดูเส้นทางได้อยู่
อะไรนะ ดูเส้นทางเป็นนะคะ
นะครับดูเส้นทางเป็นอยู่นะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยลุงวาง
ไหน
ทำไมไม่มันมีสวนยางมันกอกๆอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลย
เอ้า เนี่ยครับมันต้องตกใจสิครับแม่ดามันไม่ตื่นต้องตื่นเต้นนะฮะ
โทรหา โทรหาด้วยเนาะ
นะครับ
เรื่องเขาก็ปลูกยางได้เขาก็ปลูกเป็น
เป็นสวนยางเหมือนกัน FC นะครับ โอ้โห นะครับ
จอดก็งงอยู่ดีแหละค่ะเพราะว่าเส้นทาง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกนะฮะ นะครับผม โอ้ ก็ตอนนี้ผมก็จอดรอลุงพลอยู่นะฮะ ข้างหน้ามีกล้วยนะครับ พี่บัตรก็ลงไปสูดอากาศหายใจนะ FC นะครับเนี่ยนะพี่บัตร โชเฟอร์ของเรานะ ครับมองต้นยางนะครับผม
เออคุยกับแม่กระบี้นะ
เอาแล้วแม่ออฟเหรอ
บอกเส้นทาง บอกเส้นทางแม่ออฟหน่อย
ครับสวัสดีครับแม่ออฟ
สวัสดีค่ะ
เจอตัวแล้ว
ครับยังไงเอ่ย
ถึงไหนแล้วตอนนี้ เหลืออีกกี่นาที
เหลือ
20 กิโลค่ะ
อ๋อ ใกล้แล้ว ถ้างั้นน่ะ ก็ปัก GPS ว่าวัดอัมพวนารามบ้านชำม่วงใช่ไหม
เพิ่นปักให้แล้ว เห็นกัปตันปักให้พ่อตั้งแต่ออกเดิน
โอเค โอเค ถ้างั้นก็หายห่วงแล้ว หายห่วงแล้ว เขาเหลืออีกประมาณ 20 กิโล ของเราเนี่ยเหลือแค่ 3 กิโล
เราก็จอดรอเขาตรงนี้เนาะ
ใช่ แล้วจอดรอเขาตรงนี้
รอไปพร้อมกันนะคะ
ใช่ครับ
เป็นขบวน
รอพร้อมกัน
จ้า เห็นแล้วจ้าลุงก็กำลังมาค่ะ
เห็นแล้ว ก็คือเขาจอดรอก่อนเนาะ
จอดรอแม่ออฟนี่แหละค่ะ จอดรอไปมา
ใช่ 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 ผมก็เลยให้เนี่ยนะครับ เราก็รอด้วยกันนะครับผม
นี่ก็จอดรออยู่ จ้า
ตรงที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ โรงเรียนกัน ไม่ใช่กันครับ โรงเรียนบ้านโคกฮะ นะครับ
จอดอยู่ที่โรงเรียน
ใช่แล้ว
บ้านโคกนะคะ นี่จอดหน้า
นี่ผมก็เอากระเป๋ามาหนึ่งใบนะครับ อยู่นี่ใน FC นะครับผม เนี่ย อยู่นี่นะครับ สัมภาระผมมีกระเป๋านะครับ มีเสื้อผ้าหนึ่งชุดนะครับ ก็คือเราจะนอนค้างกันหนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็
ทุกคนมาถึงแล้ว
ถวายผ้าป่า แล้วก็เดินทางกลับ มีเท่านี้ แต่ว่าวันเนี้ย
วันนี้นอน
วันนี้เราน่าจะได้แบบชมสวนทุเรียนอ่ะ 100% 100%
ไม่ชมอย่างเดียวนะ จะได้เอาคลิปมาเยอะๆ
กินนะ กินนะ
โอ้ กินด้วย
กินแล้วก็ถ่ายคลิปไง
เอาแว่นกระเป๋าแล้วทำไมมันหาไม่เจอเนาะ
เออ ฮะ อะไรหาไม่เจอเอ่ย
ตราวิเศษ
ตราวิเศษ
เดี๋ยว เดี๋ยว หาแว่นดูก่อน
นะครับ ตอนนี้พี่บัตรเตรียมกล้องแล้วนะฮะ เออ นะครับ มาแล้วเราก็ต้องถ่ายคลิปนะครับ เอาไว้นะทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนยางนะครับ แต่เราก็ต้องดูรถเนาะ แล้วก็อยู่ตรงถนนนะครับ
ยางนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆ
แม่นแล้ว ก็บรรยากาศนะครับ เงียบๆ เนาะนะครับ สวนยางนะครับผม ก็เหมือนทุกที่อะเนาะ แต่ต้นยางก็ต้นใหญ่อยู่นะครับ อายุน่าจะหลายปีแล้ว สงบนะฮะ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมขบวนในการถวายผ้าป่าในครั้งนี้นะครับ
ตัวนี้ทิ้งให้หน่อย
ฮะ
มันขึ้นมาเนี่ย กดออกให้หน่อยนะ
ตัวไหนอะ
ตัวนี้นะ
เออ มันขึ้นโชว์อย่างนี้อยู่แล้วอะครับ มันกดทิ้งไม่ได้อะ เราข้ามเมนูอื่นเลยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่บัตรก็ขึ้นทำคลิปมั่งนะฮะ ตอนนี้จอดรถพักด้วยเนาะนะครับ จอดในร่มนะครับ สบายๆ นะครับ ลุงหว่างก็เตรียมขาตั้งกล้องแล้วนะครับ <laughs> เออ เมื่อยอยู่แล้วครับ มันเมื่อยอยู่แล้วนะฮะ
เมื่อยมือ
<laughs> มันเมื่อยอยู่แล้วนะครับ
ต้องให้ขากล้องถือ
ใช่ครับ
ทางขึ้นเข้าวัดนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวรอลุงหว่างนะครับ ใส่ขาตั้งกล้องเนาะ ระหว่างนี้เรารอลุงนะครับ แล้วก็ขบวนที่เขาตามกันมานะครับ ช่างพง ไทยบ้านนอก จ่าเอ็มนะครับ สี่คันใช่ไหม
ถ้าตามกันมาแบบไม่หลงนะยังดีอยู่ <laughs> อันนี้ต้องรอคนหลงด้วยนะ รอคนหลง
เลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนอะ เลี้ยวผิดคันหนึ่งอะ อีกคันที่ตามกันไปก็ต้องตามไปก่อน
ครับ
นะครับ ดีนะผมดูเส้นทางแล้ว เออ มันเป็นอย่างนี้นะ เลี้ยวงี้นะ โอเค แก้ได้นะครับ แก้เส้นทางจนเรามาถึง
นั่นเลย
นะครับ เลี้ยวผิดมันก็จะให้ไปเรื่อยๆ ให้ไปเรื่อยๆ ครับ
มันก็ไปตามที่เราเลี้ยวผิดนั่นแหละ
ใช่ มันก็ทดเวลาอีกนะฮะ คือตอนแรกที่ผมบอกว่าให้กลับรถนะ อีกเส้นทางนั้นไกล ไกลกว่าตรงนี้อีกนะครับ
ดีแล้ว
ฮะ
ดีแล้วที่แมงมานั่งร่วม
ใช่ครับ ไม่งั้นแล้วก็
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่ไปพร้อมกับป้าลุงนะครับ
ไม่ถึงแน่ๆ เนาะ
ไม่ถึง
นะครับ นี่นะครับ พี่บัตรนะฮะ โชเฟอร์เรานะฮะ เอส ก็เปิดกระโปรงหน้าระบายความร้อนนะฮะ เอาครับ เดี๋ยวรอลุงพลมาเนาะ ครับ รอลุงพลป้าแตนมานะครับ เราจะได้แบบให้ลุงพลนำหน้าเลย
ครับ นั่นแหละครับ
จะได้ถึงวัดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตระกูลแมงต้องขอลงคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ